คำนี้ทำคนฉิบหายจากการเทรดมาเยอะแล้วกราฟไม่มีคำว่ามันขึ้นมาสูงแล้วนะ ต่อให้เราจะโดนลากขนาดไหนครับ วันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ ผิดพลาดเมื่อไหร่เริ่มใหม่ได้เสมอ สิบ นาทีนี้ครับพี่ๆทุกคนจะได้ฟังผมนะครับในแนวการคิดว่ากราฟสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยทองคำราคาถึง สามพันสามสิบ แล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อ แล้วเราจะต้องทำใจยังไงในขณะที่ราคามันพุ่งสูงขนาดนี้ ในการทำใจเนี่ยนะครับทำใจในการที่จะเทรดต่อ เราจะใช้เทคนิคอะไรดี เรียนรู้กันไปใน สิบ นาทีนี้ครับขอพูดย้อนกลับไปนิดหนึ่งครั้งที่แล้วผมพาพี่ๆทุกคนวางแผนทองคำจำอะไรแบบนี้ได้ไหมอ่าจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมพาพี่ๆทุกคนเนาะในการวางแผนเทรด ผมเลยวางแผนให้กับพี่ๆทุกคนอยู่สองแผนครับแผนที่หนึ่งครับอ่าทุกคนมาดูตรงนี้นะแผนที่หนึ่งที่พี่ๆทุกคนกำลังจะสามารถเทรดได้เนาะคือกด buy ขึ้นไปเลยตอนราคาย่อลงมาแล้วค่อยหาจังหวะในการ buy นะครับนี่คือแผนที่ได้เล่นกันแต่ทีนี้ในการเล่นจริงๆเนี่ยนะครับพอวันนั้นราคามันยืดขึ้นไปนิดเดียวแล้วราคามันกลับมาประมาณที่เดิมสิ่งที่ผมได้เล่นคือผมได้เล่นแบบนี้ครับพี่ๆทุกคนอันนี้คือแผนที่เกิดขึ้นกับผมผมมี ที พี อยู่สามที่นะครับหนึ่ง สอง และสามครับ ที พี ที่ไกลที่สุดของผมอยู่ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อห้า ข้อที่น่าสนใจก็คือราคาถึง ที พี เรียบร้อยแล้วครับอ่ะปรบมือนิดนึงครับอ่า เฮ้ยทำไมเราถึงรู้ล่ะว่ามันจะไปแบบนี้เออทุกคนอยากรู้ไหมอ่ะถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ครับทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูไลฟ์เดิมได้นะครับผมวางแผนไว้เมื่อประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่สิบหกที่ผมวางแผนไปไว้เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนสามารถไปดูวิธีการวางแผนเทรดและวิเคราะห์ของผมได้นะครับในไลฟ์นี้เลยนะครับโอเคทีนี้ในวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะพาพี่ๆทุกคนไปดูต่อก็คือว่าแล้วมันขึ้นสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยราคามันเกิดการ retest แบบนี้เนี่ยแล้วพุ่งขึ้นไปต่อเนี่ยจะเล่นอย่างไรดีทีนี้ผมอยากจะให้พี่ๆทุกคนได้เข้าใจหนึ่งเรื่องก่อนครับว่าเฮ้ยราคาเนี่ยไอ้ที่เรากำลังเทรดอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราจะ buy เนี่ยเราจะเล่น trend time frame อะไรในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเล่น trend time frame อะไรครับผมเชื่อมั่นว่ามีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยติดไม้ sell ไว้อยู่จริงไหมมีใครติดไม้ sell มีใครค้างไม้ sell มีใครดอยไม้ sell ไว้ไหมครับดอยไม้ sell อะแต่ sell ไว้ตรงเนี้ยไว้ตรงตูดแถวๆเนี้ยนะครับมีไหมก่อนอื่นเลยครับ mindset หนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะ sharing กับพี่ๆทุกคนคือกราฟไม่มีคำว่ามันขึ้นมาสูงแล้วนะคำนี้ทำคนฉิบหายจากการเทรดมาเยอะเนี่ยราคามันสูงแล้วไม่มีอะไรสูงเกินไปราคาสามารถขึ้นแล้วและสามารถขึ้นได้อีกเพราะเทรนด์ในแต่ละ time frame มี movement ที่แตกต่างกันทุกคนมาดูครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าที่ผมมี mindset เรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าเราเข้าใจเรื่องโครงสร้างของตลาดโครงสร้างของตลาดเนี่ยถ้าเกิดเราดูที่ time frame เดียวเราจะเห็นแค่นี้เฮ้ยเราเห็นว่าเนี่ยราคามันย่อนะมันยืดมานะแล้วมันย่อแล้วมันก็ยืดแต่ในการยืดครั้งนี้ครับคุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันก็จะมีเทรนย่อยของมันที่มันกำลังยืดอยู่ยืดอยู่และยืดอยู่ จริงไม่จริง และในเมื่อหลายๆคนครับบอกว่าโอ้ยน้องต้องเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วมันต้องย่อหน่อยแหละแน่นอนครับถ้าเกิดคุณรู้จักประเภทเทรนด์คุณจะรู้ว่าเขาควรที่จะย่อไปได้เท่าไหร่ถ้ายิ่งยืดเยอะมันยิ่งย่อน้อยในการที่คุณกด sell เนี่ยคุณกด sell ลงมาไม่อิ่มหรอกเพราะว่าไม้ที่คุณโดนลากอ่ะมันโดนลากมาเยอะบางคนโดนลากมาตั้งแต่ตอนตูดภูเขาอ่ะจนมาถึงต้นปลายภูเขาอ่ะเนี่ยกด sell ต่อให้คุณจะได้ปลายยอดเนี่ยแล้วราคามันลงมาประมาณนี้คุณก็ไม่อิ่มเพราะโดนลากมาเยอะแล้วมันเลยทำให้ถ้าเกิดเราไม่รู้จักประเภทเทรนด์ครับเราจะไม่รู้เลยว่าเราควรที่จะตัดขาดทุนตรงไหนถ้าเกิดเราโดนลากถ้าเกิดเราได้ไม้ปลายไส้แล้วเราควรที่จะกด ที พี ตรงไหนเพราะฉะนั้นการที่เรารู้โครงสร้างและ Market Structure และประเภทเทรนด์ครับมันจะทำให้เรารู้เลยว่ากราฟถ้ามันยืดแล้วมันก็ยืดได้อีกและตอนที่มันยืดครับและเวลามันย่อเนี่ยมันย่อน้อยนิดเดียววันนี้ผมเลยอยากจะพาพี่ๆทุกคนตั้งสตินิดนึงไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรเกิดขึ้นครับผิดพลาดเมื่อไหร่เริ่มใหม่ได้เสมอโอเคไหมต่อให้เราจะโดนลากขนาดไหนครับวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ในความประมาทนี้ครับผมว่ามันกำลังมาสอนเราในหลายๆเรื่องถ้าเกิดเราไม่โดนลากในวันนี้ครั้งต่อไปเราอาจจะเสียหายมากกว่านี้ดีแล้วครับที่เราเนี่ยเจ็บในวันนี้เพราะมันก็ยังเป็นในการเจ็บในปริมาณที่ยังพอรับได้และข้อที่สำคัญครับเจ็บแล้วเราต้องจำครับเพราะฉะนั้นในการเทรดไปต่อถ้าเกิดเราเนี่ยอยากเข้าใจหนึ่งเรื่องครับถ้าเกิดใครติดไม้ sell นะคุณจะต้องมีอยู่สองจุดในการตัดสินใจข้อที่หนึ่งสมมติว่าคุณ sell ละ sell ติดไม้ sell ตรงนี้ ผมจะบอกไว้เลยว่าการที่จะรอให้กราฟเนี่ยมันทุบลงมาแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ยมีโอกาสไหมมีแต่คำถามคือพอร์ตพี่อะจะทนไหวไหมเพราะฉะนั้นคุณควรมีเส้นในการตัดสินใจอยู่สองเส้นครับเส้นที่หนึ่งครับคือถ้าเกิดราคาวิ่งไปเกินกว่านี้เราพร้อม cut loss ที่กี่เหรียญที่ยังทำให้เงินในพอร์ตเราเหลืออยู่เราต้องตัดสินใจกับตัวเองครับอย่างน้อยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเราต้องมี mindset หนึ่งเรื่องครับเรื่องของว่าถ้าเกิดเงินมันยังเหลือมันยังสามารถที่จะทำกำไรกลับมาที่เดิมได้และสามารถทำกำไรได้มากกว่าพอร์ตที่เรามีซะอีกเราต้องมี mindset เรื่องนี้ครับและข้อที่สำคัญครับพอเรามีราคาที่เรารู้แล้วว่าเออถ้าเกิดมันไปมากกว่านี้ฉันพร้อมขาดทุนที่กี่เหรียญและถ้าเกิดมันกลับมาครับเราก็จะต้องมีจุดที่มันเป็นจุดที่ cut ที่ยอดเยี่ยมของเราด้วยนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันมาเท่านี้เนี่ยฉันยอมนะกันจากที่ตอนนี้ติดลบพอร์ตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดราคามาถึงตรงนี้ราคาติดลบไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคฉันยอมตัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไปอย่างน้อยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งสติเรียนรู้ใหม่หายใจใหม่ฮึบ สามารถมาเทรดใหม่ต่อได้เพราะฉะนั้นใครที่โดนลากความรู้ชุดนี้จะช่วยชีวิตคุณไปตลอดกาลและข้อที่สำคัญครับพี่ๆทุกคนถ้าเกิดพี่ๆทุกคนเนี่ยยังติดคำคำนี้อยู่การเทรดมันจะไม่สามารถที่จะไปสู่คำว่ากำไรได้เลยคำนั้นคือคำว่าถ้ามันวิ่งสูงแล้วมันก็คงจะลงแหละไม่มีทางเพราะสูงแล้วยังคงสูงได้อีก
ถ้าเกิดคุณเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่อยากถอนกำไรในทุกๆวัน อยากสร้างกระแสเงินสดในทุกๆวันจากการเทรด แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนในรอบตัวเนี่ยทำไมเนี่ยหาคนที่ทำแบบเนี้ยยากจังเลย กว่าจะประสบความสำเร็จจากการเทรดเนี่ยทำไมมันยากจังเลย จากประสบการณ์ในการเทรดของผมเนี่ยเข้าปีที่ แปด แล้วเนี่ยผมรู้สึกเห็นใจกับมือใหม่ที่เข้ามาในตลาดมากๆเลยครับ เพราะว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยในการเทรดมันเยอะมาก ไม่รู้จะเลือกเรียนเทคนิคอะไร ผมเลยคิดสิ่งนี้ขึ้นมาครับพี่ๆทุกคนนะครับ นั่นคือเทรดสั้นพัน ที พี ครับ จากประสบการณ์การสอนของผมและการเทรดของผมเนี่ยผมมีนักเรียนกว่า หมื่น คน ผมได้คัดเลือกในสิ่งที่ง่ายและทำได้จริง ด้วยกระบวนการการสอนของผมครับ ผมมีเนื้อหาให้กับทุกคนเนี่ยอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมง และ keyword สำคัญพอคุณเรียนจบ ยี่สิบ ชั่วโมงตรงนี้ครับ เรามีการพาวางแผนเทรดในทุกสัปดาห์ และมี coaching ผ่าน Zoom Meeting ที่สามารถพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆ ได้ในทุกสัปดาห์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเทรดสั้นพัน ที พี นี้เป็นคอร์สที่เหมาะกับคุณครับ
อ่า wave เขาสามารถที่จะจบได้แล้วทุกคนคำว่าสามารถที่จะจบได้แล้วคืออะไร คือ นี่ไง ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมองตั้งแต่ time frame เอช แปด เนาะอย่างที่ผมบอกครับว่าเออถ้าเกิดราคามันจะเป็น zigzag truncate มันเป็น A B C ตรงนี้ A B แล้วก็ C เนี่ยจบได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าการตี Fibo เนี่ย trend based fib extension เนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบแปดถึงหกสิบเอ็ด พอดี แต่ถามว่ามันไปต่อได้ไหมไปได้ มันก็จะกลายเป็น zigzag แบบใหม่นะครับ อาจจะเป็น normal นะครับ อาจจะเป็น zigzag normal แล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อ ทีนี้คำถามคืออย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะเทครับ keyword ตรงนี้คือราคาประเภทเทรนตรงนี้ครับ ประเภทเทรนตรงนี้ยังสามารถที่จะเทรดต่อได้ ในลักษณะของการมองกราฟแบบ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ทุกคนจะเห็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี ตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็ เอ บี เท่ากับ ซี ดี ตรงนี้ ถ้าเกิดใครเคยเรียน harmonic ทุกคนจะรู้เนาะ แต่ทีนี้ครับคำถามคือ C ไป D จบหรือยัง เมื่อวานผมเพิ่งสอนพี่ๆทุกคนใน Fibo ปลายไส้เวอร์ชันสี่ ไป ว่า breakout structure หรือการเสียโครงสร้างเนี่ยสามารถเสียโครงสร้างได้กี่แบบ และตอนนี้ครับราคายังไม่สามารถเสียโครงสร้างได้ ยังสามารถที่จะไปต่อและไปได้อีก เพราะฉะนั้นมันเลยมีสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่ทุกคนสามารถที่จะดูและรู้ได้ครับว่าราคาจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของ Classic Divergence นะ Classic Divergence นะครับ ทีนี้ไอ้ Classic Divergence เนี่ยทุกคนจะต้องดูมันอย่างมีสติด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสติก็อาจจะโดนหลอกได้นะครับ ทีนี้ตอนนี้สัญลักษณ์ของกราฟเนี่ยกราฟกำลังบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยฉันเนี่ยพุ่งขึ้นมานะพุ่งขึ้นมาสวยมากๆเลยนะ ฉันพุ่งขึ้นมาแบบสวยมากๆเลย ในการพุ่งขึ้นมาตรงนี้ เธอรู้ไหมว่าการพุ่งตรงมาตรงนี้ของฉันเนี่ยฉันยังสามารถพุ่งขึ้นไปได้อีก ต่อให้ราคาจะเกิดลักษณะอะไรครับ มันเกิดลักษณะ Classic Divergence หรือเปล่า เรามาดูกัน ณ ตรงนี้ครับ ณ moment ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย เคยเรียนเรื่อง Classic Divergence เนี่ย ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ย เมื่อเทียบกับ Swing High ใช่ไหมและ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ยอด อาร์ เอส ไอ เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดความขัดแย้งกัน มันจะทำให้กราฟเนี่ยเกิดการทุบลงมาคำถามครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ หัวที่หนึ่ง หัวที่สอง และหัวที่สาม ตรงนี้ กับราคาครับ มันกำลังเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันไหมครับสำหรับตัวต้องครับ ต้องอยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่า เออ ลักษณะอย่างนี้ราคาเนี่ยยังมีลักษณะเป็น convergence อยู่นะนะครับ ยังมีลักษณะเป็น convergence อยู่ แต่มันเริ่มมีความขัดแย้งอย่างหนึ่งครับ ความขัดแย้งของมันคือ ราคากระโดดขึ้นไปค่อนข้างสูง แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่างกันแค่ติดเดียว ติดเดียว ถ้าเกิดเราจะบอกว่ามันขัดแย้งกันเนี่ย มันก็สามารถที่จะบอกได้เหมือนกัน แต่สำหรับตัวผมนะครับ ผมจะบอกเลยว่าเทรนด์ประเภทนี้ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องดู Classic Divergence ครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ในตรงนี้ครับ คืออะไร อ่ะ เรามาดูกันนะครับ พี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นการพักตัวตรงนี้เกิดขึ้นถูกต้องไหมสำหรับตัวผมเนาะ ผมมองไว้ว่าถ้าเกิดเราจะเทรดต่อ ผมเนี่ยจะซีเรียสมากเลยว่าราคาที่มันเกิดการพักตัวเนี่ย มันพักตัวกันอยู่ประมาณช่วงไหน แล้วถ้าเกิดเราจะเทรดเนี่ย เราจะต้องเทรดไม่เกินช่วงไหน ทีนี้สิ่งที่สำคัญครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเอ้ยเพื่อนเขาเนี่ยเกิดการพักตัวอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ และข้อที่สำคัญครับ ตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่าราคาอาจจะนะครับ อาจจะ เดี๋ยวผมขอเอาเส้นตรงมาตรงนี้ก่อนนะครับ เส้นตรงมาตรงนี้ก่อน ราคาเนี่ยอาจจะมีการพักตัวตรงนี้ พักตัวตรงนี้ พักตัวตรงนี้ แล้วเกิดการเบรกพอเกิดการเบรกตรงนี้ปุ๊บครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการเล่น retest ตรงนี้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมกำลังมองว่าราคามันกำลังเกิดการพักตัวและฟอร์มตัว เพื่อที่จะขึ้นต่อ แต่ก่อนที่ผมจะ buy ต่อครับ ราคาจะต้องเกิด pattern แบบนี้ ถ้าไม่เกิด pattern แบบนี้ผมไม่เอา ผมปล่อยให้มันลงไปเลย ปล่อยให้มันทุบไปเลย เคลียร์ไหมครับ อันนี้สำหรับขา buy ทีนี้ครับสำหรับขา sell ครับ ใครรอ sell อยู่ครับ ใครรอ sell อยู่ ผมมีอะไรจะบอกครับ วันนี้ครับอย่าลืมหนึ่งเรื่องครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณจะเริ่ม sell คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากราฟเนี่ยมันมีด้วยกันอยู่ประมาณ สอง บริบท บริบทที่หนึ่งเนี่ยคือราคาเนี่ยยังสามารถที่จะไปตามเทรนด์ย่อยแบบนี้ได้ต่อ เห็นไหมราคาสามารถไปตามเทรนด์ย่อยตรงนี้ได้ต่อนะครับ เห็นปะเออ มันยังสามารถไปตามเทรนด์ย่อยตรงนี้ได้ต่อ มันยังขึ้นไปได้อีก ขึ้นไปได้อีก ไปได้อีก ใครที่อยู่ในเทรดคอร์สเทรดสั้นผม ใครที่อยู่ใน Warrior นะครับ สามารถตั้งป้อมเทรดได้เลย โอเคไหม แต่ทีนี้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้กด buy กันตรงนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อครับคืออะไร ถ้าเกิดราคาครับ สามารถที่จะทำลายเทรนด์นี้ลงมาได้นะครับ สามารถทำลายเทรนด์นี้ลงมาได้ อ่ะทำลายจุดไหนดีกว่าของเทรนด์นี้ พี่ๆทุกคนรู้ไหมว่าจุดไหน เออ จุดไหนวะโค้ชอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จุดที่น่าสนใจนะครับ คือจุดนี้ และข้อที่สำคัญคือถ้าเกิดราคาลงมาลักษณะนี้ และมีการย่อน้อยนะครับ แล้วมีการค่อยๆเบรกลงมาในลักษณะนี้ครับ ผมจะค่อยสามารถที่จะเทรดตามได้ต่อ ผมจะค่อยเทรดตรงนี้แล้วกัน ถ้าเกิดผมจะเทรด แล้วไอ้ระยะตรงนี้อะโค้ชจาก sell ตรงนี้ลงมาไม่ทำอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าขา buy ยัง control อยู่ โอเคปะเราไม่รู้ว่ามันจะโดนเด้ง แสกหน้าเราตอนไหน เพราะฉะนั้นผมเลยมีอยู่สองทางเลือกครับ ระหว่างทิศทางที่หนึ่งข้างบน กับทิศทางที่สองที่พร้อมลงข้างล่าง พี่ๆทุกคนเลือกหมายเลขอะไรครับ อ่ะทีนี้เรามาสู่ความรู้ฟรีกันบ้าง สำหรับใครนะครับที่กำลังเป็นมือใหม่ สำหรับใครที่เคยเทรดมาก่อนอยู่แล้ว แล้วต้องการความรู้แบบครบจบและสามารถนำไปใช้ได้จริง เป็นความรู้ที่ฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง ลงทุนเพียงอย่างเดียวครับ คือลงทุนเวลามานั่งดูกันครับ ผมจะพาพี่ๆทุกคนครับ เข้าไปสู่ YouTube ช่องหนึ่งครับ เป็น YouTube ช่องที่มหัศจรรย์มากนะเห็นหน้าตาเจ้าของ YouTube ไหม เหมือนกันไหมครับ ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ทีนี้เข้ามาในช่องแล้วครับ ไปที่วิดีโอครับ ผมจะบอกลายแทง ลายแทงมีอยู่ว่าเลื่อนลงมานิดนึงทุกคนจะเจอคำว่า อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ จนถึง อี พี เจ็ด ตรงนี้ครับ วิดีโอเหล่านี้ครับมีชื่อซีรีส์ว่า Trader Turn Pro ครับ นี่คือชุดความรู้สำหรับคนเอาจริง นี่คือชุดความรู้สำหรับคนที่ต้องการที่จะเป็นมืออาชีพของแท้ มีให้ทั้งเรื่องของกระบวนการคิดในการเป็นนักเทรดมืออาชีพ มีทั้งกระบวนการคิดในการเรียน เขาเรียกว่ามีทั้งเทคนิคให้ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการชุดความรู้แบบจบๆมาเรียนตรงนี้ได้และฟรีด้วย โอเคนะ ขอแค่อย่างเดียวครับ กดสับตะไคร้ให้ผมหน่อยนะครับ กดสับตะไคร้ให้ผมหน่อย มีใครเรียนแล้วบ้างนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครเรียนแล้วนะครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อยว่าดีไหมนะครับ โอเคไหมเออ นะครับ ถ้าเกิดดีบอกด้วยนะนะครับ ถ้าเกิดได้ไอเดียอะไรเนี่ย สามารถเข้าไปคอมเมนต์ใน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 คอมเมนต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ และข้อที่สำคัญครับ เพจนี้ไม่มีก็จะไม่เกิดต้อง Warunyuu เกิดขึ้นนะครับ เพจนี้ครับ ต้อง Warunyuu ชีวิตดีๆสร้างได้ด้วยการเทรดครับ เพจของแท้จะต้องมีคนติดตาม ห้าหมื่นสองพัน คนครับ และข้อที่สำคัญครับ มีเพจมิจฉาชีพเยอะมากทุกวันนี้ครับ ผมจะบอกว่าผมอัปเดตความรู้แค่เพจนี้เพจเดียวนะครับ และข้อที่สำคัญเลยก็คือว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเทรดครับ วันนี้ต่อให้ทองมันจะพุ่งไปต่อ หรือมันจะพอแค่นี้เนี่ย สติสตางค์ของเรามีแค่อย่างเดียวครับ ก็คือรอให้ pattern มันเกิดสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยเทรด และข้อที่สำคัญคือจงเทรดเฉพาะท่าที่คุณซ้อมมาครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าการเทรดคือการสร้างกำไร แล้วทำไมเรายังขาดทุน
ทะเลอร์ทะล่าเข้าเห็น engulf ปุ๊บกดเข้าเลย โดยเฉพาะอย่างเรื่องของการพักตัวอย่างเงี้ยครับ
เบื่อไหม ตั้งใจเรียนแค่ไหนก็เทรดไม่ได้สักที
เคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วทีนึง แต่มันก็ไม่ได้มีระบบการเทรดที่ชัดเจน ซึ่งบางทีเราไม่รู้ว่าจุดที่เราชนะแพ้มันเพราะอะไร แล้วเรามาหาเหตุผลไม่ได้
มีไหมเทคนิคที่เทรดแล้วได้กำไรจริงๆ
เทรดไปสักพักก็มีได้มีเสียบ้าง ประสบการณ์ยังไม่เยอะอาจจะมีโดนโดนบ้างครับ
จะดีแค่ไหนถ้าเราเปลี่ยนจากขาดทุนเป็นกำไรได้ด้วยคอร์สเทรดสั้นที่ไม่เหมือนใคร
คืออาจารย์ต้องเขา provide insight เยอะมาก การเอา Elliott Wave มา apply ในเทรดสั้น เราเรียน Elliott โดยที่เรายังไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังเรียน Elliott อยู่ มัน Amazing มาก
เรียนสดแบบใกล้ชิดตัวจริง เสียงจริงกับเทรดเดอร์ประสบการณ์มากกว่า แปด ปี ที่เอาชนะสมรภูมิการเทรดมาทุกรูปแบบด้วย checklist ที่สั้นกระชับเรียนง่ายอัปเดตให้ตลอดเวลา
ต้องบอกโค้ชต้องว่าจะขยันไปไหน อัปเดตตลอดเวลาแล้วรุ่นที่สี่เห็นว่าจะมีอัปเดตอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีก
เคยสงสัยไหมว่าคนที่เทรดทำกำไรได้เรื่อยๆ จนเปลี่ยนชีวิตได้ เขามีเคล็ดลับอะไรคำตอบอยู่ที่นี่ หยุดเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าทุกวินาทีคุณสามารถทำเงินได้ นี่ไม่ใช่แค่คลาสธรรมดา แต่เป็นโอกาสทอง คลาสสดจับมือพาทำ step by step ครบเครื่องเรื่องเทคนิค และวิธีคิดแบบมืออาชีพ
กระบวนการสอนของ ที ดับเบิลยู โดยเฉพาะอาจารย์ต้องอ่ะมันทำให้เราอยากติดตาม มีการวางแผนมาอย่างดี ทุก ๆ กระบวนการทุก ๆ หลักสูตร เพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนใหม่ลองดูครับ ลองเปิดใจแล้วลองแบบเฮ้ยลองศึกษาดู
คือพูดไปมันก็จะดูเหมือนเวอร์เนาะ <laughs> สามเดือนแรกก็ได้ทั้งทุนได้ทั้งค่าคอร์สคืนมาแล้ว บอกเลยว่ามันแบบมันใช่ มันเป็นอย่างที่คิด มันเปิดเนตรมากค่ะ
การเทรดไม่ได้ให้แค่กำไร แต่ให้ชีวิตที่ดีขึ้นในแบบที่คุณฝัน มาสร้างชีวิตดีๆ ด้วยการเทรดกันครับ